3, 2, 1.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนวันนี้ครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นม.4 มาหาค่าความจริงของประพจน์นะคะไป ลุยกันเลยนะคะ โอเคสิ่งที่หนูจะต้องรู้คือหน้านี้ทางหน้าเลยลูก เรื่องเดิม นะคะค่าหัวใจของและคือหน้าจริงหลังจริงเป็นจริงหัวใจของหรือคือหน้าเท็จหน้าเท็จหลังเท็จเป็นเท็จ หัวใจของถ้าแล้วคือหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อเหมือนกันตัวหน้าตัวหลังเหมือนกันจริงนะต่างกันเท็จ โอเคนะลูกนิเสธก็ตรงข้ามนะคะ นิเสธตรงข้ามโอเคนะคะ อันนี้ผ่านไปการหาข้อความจริงเหมือนเดิม คาบที่แล้วครูหนึ่ง นักเรียนจะทำจาก ประพจน์ย่อย ประพจน์ย่อยไปเป็น ถามว่าจากย่อยไปหาใหญ่ นะคะไปถามว่าไอ้ภาพใหญ่หรือภาพประพจน์รูปใหญ่ๆคือในแต่ละข้อมันตอบอะไรตอบภาคความจริงเป็นอะไร10ข้อที่แล้วจำได้ใช่ไหมแต่คราวนี้เขาจะให้คำตอบมาว่าใหญ่นะ ใหญ่มาว่าประพจน์เนี่ยทั้งประพจน์เนี่ย มีค่าความจริงเป็นเท็จนะ ให้หนูหาย่อยให้ได้ วันนี้คุณหนึ่งจะพาหนูหาหนูจะต้องมาหาว่าตัว P ตัว Q ตัว R ตัว S เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไร ตรงนี้นะเดี๋ยววันนี้จะต้องพาทำนะคะในข้อสอบก็มีลูก ย่อยไปใหญ่แล้วก็ใหญ่กลับมาย่อยได้ นะคะ โอเคเนาะ คือวันนี้เดี๋ยวจะพาหานะคะก็ถ้าหาเสร็จแล้วก็จบเลยเพราะวันนี้เนื้อหาค่อนข้างที่จะง่ายๆง่ายจริงๆเด็กๆง่ายง่ายมาก อ่ะมาเริ่มที่ตัวอย่างต่อจากตัวอย่างที่แล้วนะคะกำหนดให้ Q R S เป็นประพจน์ เติมค่าความจริงของประพจน์ลงไปในช่องว่างที่โดยเขียน T ให้เขียน T แทนประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง ให้เขียน S แทนค่า ประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จ นะคะมาข้อที่1ลูก นิเสธ S หรือ S มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ จริงหรือเท็จ
จริง
จริงค่ะ
จริงครับ
จริงจริงค่ะจริง
มีค่าความจริงเป็นจริงทำไมถึงตอบจริงต้องมาดูเชื่อมด้วยหรือ ใช่ไหมคะ เชื่อมด้วยหรือแล้วเขาบอกว่า นิเสธ S นิเสธ S กับ S ง่ายๆเลยถ้านิเสธเป็นจริง
ก็คือ กับที
ถ้านิเสธเป็นจริง S ก็ต้องเป็น
จี
เท็จ ถูกต้องไหมลูก
เทส อ๋อสลับ
ใช่ไหมใช่ไหมมันต้องตรงข้ามเพราะมันนิเสธกับประพจน์ใช่ไหม ประพจน์ S กับนิเสธ S ใช่ไหมลูก ถ้านิเสธเป็นจริง S ก็ต้องเป็นเท็จแต่ถ้านิเสธเป็นเท็จ S ก็ต้องเป็น
จริง
จริง ถูกต้องไหมคะแล้วมันเชื่อมด้วยอะไร
เชื่อมด้วย
หรือ ถ้าเชื่อมด้วยหรือหมายความว่า มีจริงอันหนึ่งจริงเลยลูก เก็ตยัง
เสร็จแล้วค่ะ
มีจริงอันหนึ่งจริงเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะเด็กๆนิเสธ R not R
กับเท็จ
not R และ R มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ
เท็จค่ะ
เป็นเทส
เอสครับ
เท็จค่ะ
ค่ะ
เท็จ
เพชร
มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะมีค่าความจริงเป็นเท็จข้อที่3 not Q ก็ต่อเมื่อ
เป็นเท็จค่ะ
Q เป็น
เท็จค่ะเท็จค่ะ
เป็นเทส ค่ะ
เป็นเท็จค่ะเด็กๆดู
เป็นเทสครับ
เพชรครับเพชร
ทำไมมันถึงเป็นเท็จล่ะลูกถ้านิเสธเป็นเท็จ Q ก็เป็นจริงใช่ไหมคะ ถ้านิเสธ Q เป็นจริง Q ก็ต้องเป็นเท็จถูกต้องไหมลูกเพราะมันต้องตรงข้ามกันแต่พอมันเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ ถ้าตัวหน้ากับตัวหลังต่างกันคำตอบเป็น เท็จเลยใช่ไหมคะไปข้อ4ต่อ
เอ้า
ถ้า R มีค่าความจริงเป็นเท็จ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ S R และ S มีค่าความจริงเป็น
เท็จค่ะเท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะ
ไอ้ลูก
ครับ
เ
เท็จครับ
ครับ
ป็นเท็จเลย
เท็จค่ะ
ครับเพชร
เป็นเท็จเลยใช่ไหมเพราะว่าเชื่อมด้วย
ใช่ครับ
และใช่ไหมคะเชื่อมด้วยและมีเท็จอันเดียวเท็จเลย
และ
นะ ไปข้อ5ถ้า S มีค่าความจริงเป็นจริง S มีค่าความจริงเป็นจริง แล้ว R หรือ S มีค่าความจริงเป็น
จริงค่ะ
จริงค่ะ
จริงครับ
จริงค่ะ
มีค่าความจริงเป็นจริงเริ่มมองออกหรือยังเพราะว่าเชื่อมด้วยหรือใช่ไหม
จริงครับ
หรือเนี่ย
ใช่
ถ้าเชื่อมด้วยหรือมีจริงอันเดียวจริงเลยใช่ไหมคะ หรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าเท็จหลังเท็จโอเค อ่ะข้อ6เขาบอกอะไรมา ถ้า Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เฮ้ยถ้า Q มีค่าความจริงเป็นเท็จเอาเดี๋ยวเติมนิดนึง Q เป็นเท็จนะ ค่าความจริงของแล้ว ถ้า Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็น
เป็นจริงค่ะ
จริงค่ะ
จริงครับ
ค่ะ
ค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ
มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ
จริงครับ
จริงครับ
ครับครับใครตอบจริงเข้ามาบวกหนึ่งค่ะพิมพ์เด็กๆมันมีค่าความจริงเป็นจริงเพราะว่าถ้าตัวหน้าเป็นเท็จ ถ้าตัวหน้าเป็นเท็จเห็นไหมลูกเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นจริงแน่นอน เห็นไหมคะถ้าตัวหน้าเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นจริงแน่นอนค่ะลูก เริ่มจะมาสรุปให้แล้วนะพวกเราทุกคน ข้อ7ค่ะลูกโจทย์บอกว่าถ้า S มีค่าความจริงเป็นจริงอ่ะ S เป็นจริง ถ้า S มีค่าความจริงเป็นจริงแล้ว R ถ้า R แล้ว S มีค่าความจริงเป็น
จริงค่ะ
จริงครับ
จริงหรือเท็จจริงหรือเท็จ
จริงครับ
จริงครับจริง
จริงค่ะ
ครับ
มีค่าครับครับ
เสียฝากขึ้นมา
นะตอบจริงใช่ไหมเด็กๆตอบมาแล้วใช่ไหมคะ ข้อ7ตอบจริงถ้า S เป็นจริงถ้า S เป็นจริงแล้วถ้า R แล้ว S จะมีค่าความจริงเป็นอะไรเป็นจริงถูกต้อง ข้อ8นะคะเขาบอกว่า ถ้า Q ก็ต่อเมื่อ R มีค่าความจริงเป็นจริง มีค่าความจริงเป็นจริงเราก็โน้ตเอาไว้ แล้วเขาบอกอะไรและ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ R ตรงนี้เป็นเท็จ แล้ว Q จะมีค่าความจริงเป็น
เท็จค่ะ
เป็นเท็จครับ
ค่ะ
ต้องลูก
ครับ
เท็จค่ะ
เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเชื่อมด้วยก้อนต่อเมื่อ มันจะต้องตัวเหมือนกันใช่ไหมลูกถ้าหลังมันจริงแล้วหน้ามันก็ต้องเอ้ยหลังมันเท็จหน้ามันก็ต้องเท็จด้วยนะคะมันถึงจะมีค่าความจริงเป็นอ้าวคุณหนึ่ง มันถึงจะมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะเด็กๆเก่งมากใครตอบเท็จบวกหนึ่งค่ะไปข้อที่9ถ้า S แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อนี้คุณหนึ่งว่ารู้หมดแล้ว ถ้ามีค่าความจริงเป็นเท็จ ดูนะ S มีค่าความจริงเป็น
จริงค่ะ
จริงครับ
จริงค่ะ
S
จริง
ค่าความจริงเป็นจริง
จริงครับ
และ Q
จริงครับ
Q
จริงครับ
Q ถาม Q แล้ว Q มีค่าความจริงเป็น
เป็นเท็จค่ะ
ครับ
Q ต้อง ถ้าแล้วจะเป็นเท็จได้หน้าจริงหลังต้องเป็นเท็จนะคะข้อที่10นะมาช่วยกันทำ P และ P และ not P ตัววงเล็บหน้าต้องมีค่าความจริงเป็นอะไรลูก วงเล็บหน้าวงเล็บเดียวมีค่าความจริงเป็นอะไร
เป็นจริง ไม่เป็นเท็จค่ะ
เท็จ
เป็นเท็จ
ครับเท็จ
หรือเท็จจริงหรือเท็จจริงหรือเท็จ
เท็จครับเท็จ
ค่ะ
เท็จ
เท็จ
ต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จเพราะว่า ถ้า P เป็นจริงนิเสธ P ต้องเป็นเท็จถูกต้องไหมลูก ใช่ไหมเพราะตัวมันไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกตัวมันไม่เหมือนกันแต่มันเชื่อมด้วยและเชื่อมด้วยและมีเท็จอันนึงเท็จเลย ใช่ไหมคะเชื่อมด้วยและเท็จอันนึงเท็จเลย ถ้าตัวหน้าเป็นเท็จ ถ้าตัวหน้าเป็นเท็จ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว หลังมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่าความจริงออกมาต้องเป็น
จริงจริง
ถูกต้องค่ะค่าความจริงออกมาจะต้องเป็นจริงเพราะมันเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ตัวหน้าจะเป็นตัวหน้าเป็นเท็จแล้วอะพอเชื่อมด้วยถ้าแล้วหลังเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ นะคะยังไงเป็นจริงแน่นอนต่อไปข้อที่11ข้อสุดท้ายสำหรับหน้านี้แล้ว เขาบอกว่า มีค่าความจริงเป็นอะไรเอาประโยคแรกก่อนเอาวงเล็บไหนก่อนดี เอาวงเล็บนี้ก่อน วงเล็บนี้คืออะไรลูก
เท็จครับ
เป็นเท็จค่ะ
P หรือ P หรือ not P เป็น เชื่อมด้วยหรือ
เด็กๆ
เป็นจริง
เชื่อมด้วยหรือนะ
จริง
เชื่อมด้วยหรือเชื่อมด้วยหรือ
เป็นจริงค่ะ
จริงครับ
ใช่เชื่อมด้วยหรือลูก
จริง
เชื่อมด้วยหรือถ้า P เป็นจริงนิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จมันมีจริงอันเดียวใช่ไหมเชื่อมด้วยหรือมีจริงอันเดียวจริงเลยลูก แล้ว R มันต้องเป็นอะไร
จริง
ถ้า R เป็นจริงเด็กๆดู ถ้า R เป็นจริง ถ้า R เป็นจริง ตัวเชื่อมนี้เป็นอะไร ถ้า R เป็นจริงตัวเชื่อมเป็นอะไร
เป็นจริง
เป็นจริงด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูกถ้า R เป็นจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครูหนึ่งเอาเคสจริงก่อนนะเอาเคส R จริงก่อนนะอ่ะมา R เป็นจริงบ้าง R เป็นจริงบ้าง ตัวหลังละลูก
เท็จค่ะเป็นเท็จค่ะ
เท็จครับ
ต่างกันตัวหลังเป็นเท็จแน่นอนแล้วเชื่อมด้วยอะไรคะเชื่อมด้วยถ้าแล้ว คำตอบออกมาเป็นอะไรลูก
เป็นเท็จ
เป็นเท็จค่ะ
เท็จครับ
คำตอบออกมาเป็นเท็จ คำตอบออกมาเป็นเท็จ ใช่ไหม ดังนั้นมาดูหน้ามาดูทีละ step นะหน้า จริงหลังเท็จ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็น
เท็จ
เท็จ
เป็นเท็จครับ
เท็จ
ครับ
เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็นเท็จ ไม่เชื่อคุณหนึ่งไม่เชื่อว่าตอบเท็จ พิสูจน์อีกอันหนึ่ง
ไม่คิดว่าจริง
ถ้า
พูดตอบ
เมื่อไม่เชื่อว่าตอบเท็จไง ถ้าครูไม่ให้เป็นจริงล่ะครูให้เป็นเท็จล่ะ ถ้าตุครูให้ R เป็นเท็จ เชื่อมด้วยและคำตอบตรงนี้จะต้องเป็นเท็จด้วยใช่ไหมคะลูก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ถ้า R เป็นเท็จครูหนึ่งให้ R ตรงนี้เป็นเท็จ ถ้าเท็จแล้วเท็จคำตอบเป็น จริงใช่ไหมลูก
เป็นเท็จ จริงเป็นจริงค่ะ
จริงครับ
ใช่ไหม
จริงค่ะ
ถ้าเท็จแล้วเท็จคำตอบเป็นจริง อ้าว ตัวหน้าเป็นเท็จตัวหลังเป็นจริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อคำตอบก็เป็นอะไรเหมือนเดิม
เป็นเท็จ
เป็นเท็จค่ะ
เป็น เท็จ
คำ
เป็น
ครับ
ตอบก็เป็นเท็จเหมือนเดิม
เท็จค่ะ
เท็จค่ะ
เห็นไหมคะไม่ว่าเราจะให้
ครับ
R เป็นจริงหรือเท็จคำตอบก็เป็นเท็จ ถูกต้องไหมลูกอ่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นข้อนี้ตอบเท็จแน่นอน
คลิปนี้ครูฝากตัวอย่างไว้ 11 ข้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ